สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ เข้าไปเช็คมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็คือว่าเห็ดที่ตีเก็บมาเนาะ ก็จะให้เบิ่งก่อนจ้ะ นี่นะคะ อันนี้กินได้จ้ะ มันจะมีนมข้างใต้ดอกเนาะ เดี๋ยวนี่ค่ะ มันจะมีนมแบบนี้นะคะ พ่อใหญ่เช็คได้แล้ว กินได้ แต่ต้องต้มน้ำก่อน พ่อใหญ่ว่าต้มน้ำถิ้มก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเก็บ พอตีเห็นหลายแฮงแล้วตีจะเก็บไปนะคะ ตีจะไปต้มแล้วก็ตีจะเอาไปดองนะคะ ไปดองอันน้ำมันน่ะนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตีพาพี่น้องไปเก็บจ้า ดูสิ ตัดขาเลยจ้ะ ว่าจะได้เช็คอันนี้ไปนำเนาะ เช็คว่าเพิ่นมีหนอนบ่เนาะจ้ะ บางอันก็สิมีหนอนนะคะ อันนี้ของบ่แม่น อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะ คนละอย่างเนาะ จับเพิ่นก็สิฮู้อยู่ คนละอย่างกัน เพีย นี่ อันนี้ค่ะ บ่แม่นจ้ะ อันนี้แม่นอยู่ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนแล้วตีจะตัดขาใส่ โอ้ อันนี้หนอน หนอน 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 นี่จ้ะ สวยๆ แบบนี้เราจะเอาค่ะ หรือได้แบบขามันแข็งๆ คือจั่งอันพวกเห็ดดินน่ะจ้ะ ขามันจะแข็งๆ กันเลย นี่ อันนี้แม่นจ้ะ โอ้ อ๋อ มันจะขึ้นอยู่กับพวกฮากอันนี้ค่ะ ฮากสนแบบนี้ โอ้โห นี่ค่ะ เนี่ย พวกไม้จั่งซี้เนาะ นี่ ที่อาจจะบ่ได้เอาทุกดอกค่ะ ที่จะเลือกเอาเนาะ มันหลายอยู่จ้ะ ชึบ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  โอ้โห นี่ ไปต่อจ้า นี่ เอาดอกน้อยๆ ดีกว่า ตีว่าน่าจะโอเคกว่าจ้ะ นี่ ดอกเล็กดีกว่าค่ะ ดอกใหญ่เฮาบ่มั่นใจในความเป็นหนอนเพิ่นจ้ะ นี่ นี่จ้ะ อย่างนี้เราเอา นี่ นี่ นี่จ้า แต่ว่ามันกรอบแฮงค่ะพี่น้อง กรอบ กรอบมาก กรอบกว่าเห็ดมันปูอีก โอ้ นี่ ชุบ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  อันนี้แข็งแข็งแข็ง นี่ หักเลย หักขาไปเลยจ้ะ นี่ ดีดดองๆ เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อ ไปกันต่อจ้ะพี่น้อง เราอีกเยอะ นี่ อุ้ย เก็บแค่เวิ้งนี่ก็สิพอแล้วมั้ง หลายคักเนาะ ที่ก็จะไปต้มน้ำเลยจ้ะ น้ำมาต้มเลย อื้อหือ นี่ค่ะ มันจังสีมาป่าแบบ เฮาบ่เคยมาก็สิมีเห็ดที่แบบว่า ที่เราไม่เคยเก็บให้พี่น้องได้รับชมเนาะจ้ะเนาะ เรียนรู้ไปพร้อมๆ กันค่ะ มือใหม่หัดเก็บเห็ดก็คือ เรียนรู้ไปนำกันคือกันจ้ะ ต่างคนต่างใหม่ ตีกับใหม่เหมือนกัน โอ้โห ขานาง สะออนหลาย มันโดดเด่นอยู่คนเดียว โอเคค่ะ ไปกันต่อเลยจ้า เยอะๆ เยอะๆ มันๆ เฮา ไป แล้วตีพาพี่น้องย่างเส้นใหม่เบิ่งดู เพราะเราเคยเดินมาแล้วเส้นนี้ เดินเส้นใหม่ดูสิ หวังว่าจะบ่หลงทางดอก พ่อใหญ่ว่า เสียงแม่นเสียงเธอเอิ้นฉันบ่ จะบ่ได้เอิ้นเธอเด้ล่ะ ตีว่า พ่อใหญ่คิดว่าตีเอิ้นเพิ่นแหมจ้ะ เสียงเขาเจ้าคนอื่นมั้ง เราจะคุยกันสิ ปลอดภัย อยู่ใกล้ถนนเฮาจะปลอดภัยค่ะ งามแฮงพี่น้อง เดี๋ยวตีจะถ่ายรูปงามให้พี่น้องได้เบิ่งจ้ะ โอ้โห หนอน ต้นอันนั้น แมงอันนั้น แมงอะไรนะ แมง ชื่อว่าอิหยังล่ะ ลืมชื่อเพิ่น เดี๋ยวตีไปหาตรงที่มันเยอะๆ แล้วก็จะถ่ายงามๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งจ้ะ ตอนนั้นตีย่างมาแถวใด มันจะอยู่ข้างๆ ทางนะจ๊ะ ตรงนี้ก็มี แต่ว่ามันก็บ่หลายๆ เนาะ เป็นเฒ่าแล้ว โอ้ เจอแล้ว แม่นางคนสวย จะมาหลบอยู่นี่ นี่ นางคนสวย สวยสวยสวยเลย สวยสายเลยจ้า ก็ย่างวนกลับหาถนนก่อนจ้ะ เอ้า ลืมเอาแว่นมาอีกละ บ่ต้องเข้าป่าเลิกเลยจ้ะ เห็นหญ้าแบบนี้ เห็นอันนี้เดินเข้าใส่เลย มันจะมาเกิด ป่างามๆ เป็นสีชมพูอ่องตอง แซมไปกับดอกไม้เนาะ ดีจังเลย ดอกไม้ป่าก็งามจ้ะ เฮ้ย ทาด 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 ทาดก็กินคือกันเนาะจ้ะเนาะ โอ้ เฒ่าแล้วจ้ะ หนอนกินเพิ่นละ หนอนจัดการแล้วจ้ะ แตก วัก เฒ่าบ่เฒ่าจ้า โอ้โห เห็ดอีหยังนี่ แม่นแนวกินได้มั้งเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่โง่กลับคืนแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปหาอีกฝั่งข้ามกับรถเนาะ เดี๋ยวเดินมาตรงนี้จักหน่อยค่ะ เดินตามถนนมาหน่อยนึง เหมือนเจอตรงนี้แหละ หลายๆ นี่ โอ้ย หนอน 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 ข้างหน้ายังงามจ้ะ แต่ข้างใน หนอน หนอนกิน อุ้ย หนอนจ้ะ ไต่ยั่วๆ ยั่วๆ เลย หนอนเขาก็บ่เอาแล้วเนาะ เอาดอกที่มันไม่หนอนนะจ๊ะ ดอกเล็กๆ เนี่ย น่าจะปลอดภัย หนอนดี ดีว่ะ ว้าว ตรงนี้สวยเลย นี่ นี่ค่ะ โอเคเลยจ้า นี่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนึง สวยๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันเด้อจ้า โอเค เมื่อกี้ถ่ายรูปจ้ะ เอาเห็ดดอกอื่นมารวมกันเนาะ ถ่ายให้งามๆ จ้ะพี่น้อง เอาไปลงหน้าปกสวยๆ พี่น้องได้รับชมกันจ้ะ สวยงาม ที่ว่าส่งข้อความมาถามเห็ดหยังกินได้บ่ซั่น เห็ดลมจ้ะพี่น้อง บ่แม่นอันนี้เด้อจ้ะ อีกอันหนึ่งเนาะที่ลงไป เห็ดลม จะลองเอาไปชิมเบิ่งจ้ะว่ามันจะเป็นจั่งใด เพราะว่ามันจะเผ็ดๆ เดี๋ยวไปชิมดู ชิมดู จะเห็นมันหลายนะจ๊ะ ตีก็เลยอยากเก็บเนาะ ดอกสวยๆ นี่ไปละไป เจ้าไปละไปขาเจ้านี่ วาย นั่งทาดรอเลย ชุบ สวยงามแท้ลา หลายอีหลีเนาะค่ะเนาะ แต่หม่องที่ตีเห็นไว้นั่น ตีบ่ได้ย่างเข้าไปเบิ่งดอกจ้ะ มันคือสิไกลโพด ปู๊นฝั่งทางพู้นเนาะ แต่ว่าตีย่างแถวๆ นี้แหละ ก็สิโง่ไปอ้อมไปฝั่งทางรถเลย รถจอดอยู่พู้นจ้ะ เก็บแค่อ้อมๆ รถนี่ก็สิได้หลายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มันหลายโพด มันหลายเจอ มันหลายเกิน อ้าว นี่ สิ่งที่เรามัก เราก็เจอจ้า ดูสิคะ มีอีกบ่นอ เห็นเจ้าก็ออกให้ข่อยกินอยู่เนาะ เห็ดเอ้ย ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ มา เราจะกลับ งูกลับไปฝั่งนู่น แต่ว่าก็เก็บเห็ดไปเรื่อยจ้ะ
Ja, mamma.
จ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ ตีจะล้างเนาะ ล้างเห็ดแล้วก็จะไปต้ม ล้างเห็ดก่อน
Vedpis.
Ja, det er det, ja.
Jeg har ødelagt en hele vedpiset.
ล้าง เขาจะไปต้มกัน
Veien, da.
ฮะ
Minecraft!
ว่า Minecraft.
Vi kan leke Minecraft!
Ja!
ไปเลยแกไป
Vi skal ikke heller, vi må bygge.
ตีเลือกเอาดอกมันหน่อยๆ นะคะ เพราะว่า
Hva skal vi gjøre nå?
ดอกใหญ่เพิ่นจะเฒ่าแน่ เพิ่นจะมีแมงจ้ะ
Nei, ikke da. Jo, vi hiker det først. Med overpist.
Ja.
เนี่ยมันจะมีนม
Ja.
เอาเจ้าเอาหมามาเทรน เทรน หุ่นเทรน Can you make coffee for me, please? Coffee, please. My cup, no, new my cup in pose. Okay, can I have this cup?
I don't know how much.
โอเค บอกคุณยายไปกิน เฮ็ดกาแฟให้ก่อน เดี๋ยวตีจะ อันนี้เนาะ ตีจะลองไปผัดเนยเบิ่งค่ะ มันจะแซ่บบ่ ต้มน้ำถิ่มก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะไปดองเนาะ ดองเกลือจ้ะ ต้มแล้วก็เอาดองเกลือแล้วก็ไปถึงบ้านเฮาจะค่อยจะ ไปถึงบ้านเฮาค่อยจะเอาไปปรุงเพิ่มจ้ะ
Inventory.
Oi, du. Jeg har ikke flasken til eller?
Nei, jeg har ikke puttet den ned ennå.
Ok.
Sånn, jeg laga den. Jeg skal putte den ned.
เขาเจ้าอันนั้นเอาหมามาฝึกแล้วเขาเจ้าจะได้เอาไปแบบยามเขาเจ้าไปล่าสัตว์นะคะ ก็จะเอาหมาไปไล่เนาะ ไปต้อนไป หยังจั่งซี้ ฝึกหมา
Nei, jeg vet ikke.
คนนอร์ดล่ะจ้ะนึกว่าเป็นคนโปแลนด์ เป็นคนนอร์ดทั้งหมดเลย แต่เพิ่นเว้าแบบเนินๆเนาะ เว้าแบบสำเนียงเนินๆ ตีก็แปลกใจว่าเพิ่นเป็นหยังคือเอาอั่นปกหลังคารถไว้ หรืออยากให้รู้ว่าเออตรงนี้มีคนแบบมาพักจั่งซี้บ่ ทุกคันเลยจ้ะ โอเคค่ะแล้วตีขอตัวล้างก่อนเนาะค่ะแล้วตีจะไปต้ม
พี่น้องนะคะตี
จะต้มอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าต้มไปแล้วเพิ่นอัน ซิมเบิ่งนะคะเพิ่นยังมีความขมอยู่จ้ะ เพิ่นจะออกขมจักหน่อยเนาะตีก็เลย ต้มอีกนะคะ